ที่อบต.ห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่พบปะพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งรับฟังปัญหาและมอบแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ครับจังหวัดนครปฐมนะครับแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญและหลากหลายทั้งที่เมื่อก่อนนะครับมีแค่การเพาะปลูกข้าวข้าวนาปีข้าวนาปลังแต่ปัจจุบันพืชผักผลไม้กล้วยไม้ส้มโอฝรั่งมะม่วงส่งออกเพาะปลูกที่นี่ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยครับกุ้งราคาดี นะครับเราก็มาเปลี่ยนจากปลูกข้าวมา เลี้ยงกุ้งผมนั่งฮอมาสักครู่นี่นะครับพอผ่านน่าจะอำเภอบางเลน เข้าสู่อำเภอ กำแพงแสน ข้าวไม่มีเลยมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย ก็เข้าใจว่าเป็นนากุ้ง
และยังมีการทำประมงน้ำจืดทั้งการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวเวนาไมและก็ยังไม่วายมีปัญหาเข้ามารบกวนใจอีกครับ
นอกจากอาหารกุ้งแล้วสายพันธุ์กุ้งก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับสายพันธุ์กุ้งไม่ดีการเลี้ยงที่เยอะเยอะการเลี้ยงที่นานก็ทำให้ต้นทุนการผลิตคืออาหารมากขึ้นแต่ว่ากุ้งเราไม่โตแล้วก็ไม่ได้ราคานะครับ
คลองสามเส้นที่ที่ราษฎรใช้อยู่ตรงนี้ตื้นเขินมาก
น้ำถือเป็นปัจจัยที่สำคัญของการเกษตรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารับสั่งสั่งการกรมชลประทานเร่งโครงการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำคลองระบายน้ำเจ็ดขวาสองพี่น้องฝั่งซ้ายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ป้องกันอุทกภัยตลอดจนสนับสนุนน้ำให้แก่ผู้เลี้ยงกุ้งในตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ